เก็บแล้วแม่ เอาทำความดีเนาะ ทำความดีค่ะ ก็บอกว่าให้ทำความดี บำเพ็ญประโยชน์ อ่ะ คุณเดือนบำเพ็ญประโยชน์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาเบิ่งเขาซ้อมแข่งเรือนะคะ งานไหลเรือไฟ ของอำเภอเต่างอยค่ะ ไหลเรือไฟอำเภอเต่างอยนะคะ ซ้อมแข่งเรือ เริ่มแล้วค่ะ เทศกาลเรือไฟเต่างอยเริ่มแล้ว เริ่มวันที่ 13 นะคะ ค่ะ มื้อนี้มาพามาเบิ่งพี่น้องชาวเต่างอยนะคะ มีตำบลเต่างอย ตำบลนาตาล ตำบลบึงทวายนะคะ ตำบลจันเพ็ญค่ะ มาซ้อมแข่งเรือ เด็กๆ เยาวชน ลูกหลานชาวอำเภอเต่างอย มาเด้อจ้า มาเที่ยวงานไหลเรือไฟเต่างอย มาลงเล่นน้ำ อยู่ในบริเวณริมน้ำพุง อำเภอเต่างอยนะคะ ตรงจุดพญาเต่านะคะ พญาเต่าอำเภอเต่างอย เวทีเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เวทีอยู่ฝั่งนู้น อยู่ฝั่งนู้นค่ะ เวทีของยิปซีนะคะ วงยิปซี มีนักร้อง นักดนตรี นักร้องมาหลายวงค่ะ เข้าไปดูในเพจเลยนะคะ สะพานแขวน ตรงริมน้ำพุง สะพาน ยังค่ะ องค์พญาเต่าอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ฝั่งทางนู้นจ้ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งพระธาตุ
น่าสิรู้ค่อย
พระธาตุอย่างนะ ชื่อพระธาตุอย่างนะ
กัสสปะ
พระธาตุกัสสปะนะคะ อยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้ สาธุ ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ มาเที่ยวเต่างอย มาเที่ยวดูไหลเรือไฟก็มากราบไหว้ได้นะคะ มาขอพรได้ ทั้งองค์พระธาตุแล้วก็องค์พญาเต่านะคะ โอ้ย เยี่ยมมากเลย คุณเดือน บำเพ็ญประโยชน์ เฮ็ดให้มันเต็มใจ เฮ็ดเนี่ยแม่เฮ้ย ใส่ถุง ใส่ถุง ดี บ่ได้เป็นการแสดงนะคะ นี่เพิ่นมีจิตใจแบบนี้อีหลีเด้อค่ะ เพิ่นเป็นคนแบบนี้ เพิ่นรักความสะอาด เพิ่นเป็นคนรัก กวาดแบบสังคือบ่เก็บใส่ถุงจักเทื่อ อันนี้ทีมหญิงค่ะ บ้านใดคือเรือนี่ เรือค่ะ ลำนี้บ้านใดนี่ อันนี้รอดูตอนเพิ่นขึ้นมาจาก โอ้ เด็กๆ เลยนะนี่ เยาวชนค่ะ ห่างไกลยาเสพติดจ้า
แม่ไม้ ฟังแล้วคนคือหลายนะ
เออ เขาโฮมเนาะทางนั้นเฮ้ย
มาแต่เว็น 4-5 โมง
บ่แม่นอันบ้านนาตงนาตาลเพิ่นบ่ เด็กน้อยเขาพาเดี๋ยวมาเบิ่ง คืนนี้คุมื้อเธอบ่ได้ลงมาติ ค่ะ นี่เป็นการซ้อมนะคะ ยังไม่ใช่วันแข่งจริง แข่งจริงเริ่มวันที่ เขาแข่งวันที่ 16 นะ ที่ 3 ดิ ไม่ใช่ โอ้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ค่ะ ไปชิงวันที่ 16 ใช่ไหม ชิงชนะ ไป สิพาข้ามไปเบิ่งเขาซ้อมรำบวงสรวง วันที่ 13 นี้นะจ๊ะ นี่เขากำลังซ้อม นี้ซ้อมแข่งพายแข่งเรือนะจ๊ะ ทีมเยาวชนเนาะ เต่างอย มา สะพาน งามเนาะ ข้อยก็บ่เคยมาเนาะ งามนะ เออ เคยมาอยู่ ลืม <laughs> มาอยู่ค่ะ บ่ได้มาดุ
มันคักได้ กลางคืนเขาเปิดไฟ
เออ กลางคืนเนี่ยสิ กลางคืนเนี่ยสิสวยขนาดไหนเนี่ย ขนาดกลางวันยังสวยขนาดนี้นะจ๊ะ สะพานนี้บ่ได้อยู่ในอเมริกองอเมริกาเด้อค่ะเด้อ นี่อยู่เต่างอยนะจ๊ะ ดูนี่ภาพบรรยากาศสุดเจ้า ลูกไผ ลูกไผเด้อเนี่ย เด้อนี่ คุณนาย อันนี้เสียงแม่เพิ่นค่ะ เสียงแม่เพิ่น ไม่ได้เห่อ บ่ได้เห่อเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เห่อ เออ พวก โอ้ย อันนี้บ่แม่นมื้อแข่ง บ่แม่นมื้อแข่งเด้อค่ะเด้อ ซ้อมเฉยๆ นะจ๊ะ ไม่ใช่วันแข่ง แต่ดูเสียงแม่หล่อนสิคะ ดูเสียงแม่หล่อนนะจ๊ะ เพิ่นเชียร์ปานเขาแข่งอีหลีพี่น้อง
เอารถก็ได้บ่
ไปจ้า ไปจ้า ไปกัน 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 ไทบ้านใดนี่
บ้านเจ้า
เอาบ้านโพนปะโล เอ้ย บ้านค่าย บ้านค่าย เอ้ย สู้ๆ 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 ทีมโพนปะโลนะจ้า มื้อซ้อมนะคะ บ่แม่นมื้อแข่งมื้อนี้ค่ะ
เลี้ยวไปใส่ได้
เอ้ย สู้ๆ สู้ๆ ไป
น้ำ
น้ำหลายเด้ปีนี้ค่ะ
มื้อนี้น้ำหลาย
เออ ก็ถ้าเบิ่งแล้ววันที่เท่าไหร่ 17 แม่นเนาะ เขาเริ่มแข่งเรือวันที่เท่าไหร่
วันเสาร์นี่ได้ไง
วันเสาร์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เริ่มคัดเลือกแม่นบ่
ไปแข่งไป
เออ แล้วก็เริ่มแข่ง
เขาว่าวันนั้นเสือ
แต่ซิงอ่ะวันที่ 16 แม่นนะ
อ๋อ แก้เสื้อเลย
มาเด้อจ้าเด้อ
อ๋อ มันสิได้เรื่องอยู่นี่ดอกนี่ ฝึกสมัครเล่นบ่ดอกนี่
เยาวชน
ประถมได้นี่
เยาวชน จ้า
ปานนักมวยแท้นี่ บ้านไหนไป
เอ้ย
บ้านหนองอ้อยเหนือ
สุดยอด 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 โอ้ย
อยู่ทางหลังแท้นี่
ทีมกุมารทองค่ะ ทีมนี้ทีมกุมารทองเลยค่ะเด้อ บ้านใดอันนี้ บ้านเจ้าอันนี้ฮะ เออ บ้านเจ้าอันนี้ เลย ลูกสาวเพิ่นก็ลงแข่งเด้อจ้าเด้อนี่ อันนี้แม่ อันนี้แม่นะจ๊ะ นี่แม่
อันนี้แม่จ้า
อันนั้นลูกจ้า ลูกเพิ่นน่ะ เดี๋ยวลูกเพิ่นในไส อันลูกจ้า
ถ่ายรูปได้ตู้ไลฟ์สดไหน
บักเถิก
ไปนั่นเด้อ เอาแข่งเดียวนี้เด้อ เอาแข่งเดียวได้ไหม
จ้ะ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ขนาดมื้อซ้อมยังมันขนาดนี้ ขนาดมื้อซ้อมยังมันขนาดนี้นะจ๊ะทุกคน วันจริงจะขนาดไหน โอ้ย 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 ดอง ดอง ซ้อมจ้ะ ซ้อม เขาซ้อมจ้ะดอง อุ้ย เขาก็อ้อมแบบ เขาบ่ให้เห็นฝีมือจริงๆ เด้ โอ้ นี่แหละ เดี๋ยวทีมนี้แหละ นี่ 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 เข้าละ ไป ค่ำแล้วเด้อ
ยังบ่ได้เศร้าอยู่
โอ้ เอ้า มันบรรยากาศมันได้ได้ดองเอ้ย มันพอดี อากาศเย็นๆ
พอ โอ้ย
เออ มันจังบ่เมื่อย <laughs> เจอกันอีกแล้ว ค่ะ ครับ เพิ่นยังสิซ้อมอีกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นถอยมาพี้
ไม่เป็นไรอะนะ หลาน แม่นอีหลีบ่
อุ้ย เบิ่งหนู ค่อยถ่ายรูปซะก่อน ยิ้มลูกยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มกัน
ลูกอันหลาน ลูกอันไหนหมู่ไอ้สุวรรณ
คือน่ารัก โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อาชีพ ขอบคุณค่ะ
ไปซื้อขนมนะ
เอาขอบคุณค่ะ ไม่กัน ค่ะ
เอาจุ๊บพร้อม จุ๊บ จุ๊บด้วย
จุ๊บด้วย โอ้ย ขอแน่
บ่มีจ้า
ข้อยสิจุ๊บเจ้า ข้อยสิจุ๊บ ข้อยขอแน่ เอา 20 บาทก็เอาดอกน้อง 5 บาทก็เอา
แม่บ่ได้ไปตึกเบ็ดบ่
มา มาขอเบ็ดมา อันกระสร้างภาพซื้อแล้วก็ขอคืนแล้วว่าเงินนะ
ซื้อโชว์หลายลูก
ฮะ
โชว์หลายลูก พร้อมอยู่แต่พูดแล้ว
พอมันออกมา
ผู้เพิ่นได้เงินผู้ซื้อ
อะไรนะ
ขอถ่ายรูป เกม ขอถ่ายรูป
เกมของเกมนี่แหละ แม่บ่ บ่
ล่ะ ลูกผู้ใดก็ดอง
ลูกอัน ลูกประจุม เหลน หลาน หลาน เออ น่ะ ปั่นเสี่ยวเห็นปะ เหลน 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 หลานได้ลูก
โอ้ย เพิ่นเปิดไฟละผู้ งามบาดนี้ เปิดไฟแล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว
บายบาย จุ๊บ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  ซื้อหนม ซื้อลูกชิ้นกินเด้อนู่นน่ะ จ้า
อย่า เออ
จ้า
จ้า จ้า เหรอวะลูกจ้า
ไปซื้อหนมกิน ซื้อน้ำกินผู้เด้อ
บายบาย บาย จุ๊บจุ๊บ เอ้ย
จักความอยู่เด้เนาะ
เออ มันฮู้จักความได้เด็กน้อยคู่มื้อนี่ มันจักความอยู่ เอาเงินเด้อ 5 บาทก็เอาดอง
บ่ได้
บ่ค่อยจะจุ๊บเจ้าดอกมา ค่อยจะจุ๊บเจ้าดอก
ค่อยจะโดดโดดน้ำ
ค่อยๆ ดอง ขอ 5 บาทก็ได้ดอง บ่เอาฮอด 100 ดอก
ค่อยสิยอมโดดน้ำตาย
เจ้าอย่าว่าแนวนั้น เจ้าจะคิดสั้น 5 บาทหนึ่งดอง ขอ 5 บาทก็ได้ เอา 2 บาท แต่สิซื้อเลขลาวนี่ โอ๊ย
ค่อยสิโดดน้ำ ค่อยโดดน้ำอยู่ ย้ายเขาลงมาหรือยัง เดี๋ยวนี้ไข่เกนะ
นี่ บ่ยอมละ เอา ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เมือละเด้อ มาจ้า มาจ้า มาให้กำลังใจเด้อ วันเสาร์นี้ เริ่มแข่งเรือวันแรกนะจ๊ะ วันเสาร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ มา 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 มาเที่ยวมาชมนะคะ งานประเพณีไหลเรือไฟอำเภอเต่างอยจ้า เชิญเที่ยวงานประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่า แข่งเรือประจำปีอำเภอเต่างอยจ้า ฮะ ข้อยเมือก่อนเด้อซะ สำหรับมื้อนี้กะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยววันหน้าฟ้าใหม่ จะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันเรื่อยๆ เด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวญ้อพอกะเทินหน่อยเด้อจ้า มื้อนี้หวัดดีจ้า บ๊ายบาย มาแวะซื้อส้มตำจ้า ร้านนี้เด็ดค่ะ เจ๊หนุ่ยเต่างอย อยู่ตรงป้ายนี่เด้อค่ะเด้อ ป้ายใหญ่ๆ นี่
โอ้ย ยังบ่สุดอยู่
บ่ได้ บ่ได้ ตำบักหุ่งก่อน กำลังตำบักหุ่งก่อน
นี่ค่ะ กำลังย่าง มึงอยากกินฮ้อนๆ เหรอ กูก็เอาฮ้อนๆ ให้มึง
ตำให้ไผนะ
ตำให้ไม้
อย่าใส่น้อยสิ อย่าใส่น้อยสิ
มันยังบ่ได้ใส่ เอาใส่อันตำอันนั้นซื่อๆ พี่
ของแซ่บ
ๆ เออ แซ่บได้เดือนเลย
ใส่อีกนะ
ผัดหมี่ เออ ผัดหมี่ของข้อยนะ เอาบ่ เออ
จื่อหน้าตาแม่ค้าเด้อจ้ะเด้อนี่ เนี่ย จื่อไว้ในร้านนี้แซ่บ สุดยอด
ยัง ยังดูสงสัย
เพิ่นขายตำกล้วยก็มีเด้อจ้ะ ตำกล้วยก็มี ลูกชิ้น ขนมเพิ่นก็มี
เอาแอนผัดบ่มีรถมา
เอาบุ้ยเอาไป นุ้ยเอาไปนา
อยู่ยังบ่มา มันฮอดได้แล้วอยู่
มันมา
ปีกไก่
อุดร อยู่อุดร
ปีกไก่ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละ 5
อุ้ย คุ้มพี่น้องเอ้ย สุเจ้าจะเฮ็ดให้มันเมื่อย
สามปีก 5 บาท
สามปีก 5 บาทพู
จ้า
เพื่อทางเครื่องปรุง เจ้ามาเอือบ เจ้ามาเปลืองค่าฟืนค่าไฟ มาย่างหน้าแหมหน้าอีก มาซื้อกินพี่น้องพู ไม้ละ 5 บาทจ้ะ 5 บาท ส้มตำนี่ครกละ 20 บาทขึ้นไปจ้ะ ตำกล้วยก็มี ตำทะเล
30 ตำทะเล
ตำกล้วย 30 ตำทะเลบ่มี โอ้ย เบิ่งนู้นค่อยละว้าวไปก่อนละ มีแต่ตำธรรมดาบ่คะ
แม่น
มีตำธรรมดา ตำกล้วย อุ้ย กลิ่นปลาแดกสุเจ้า มันคือหอมเตะดังค่อยดีแท้
เออ มืดแล้วนะ
มืดสุเจ้าบ่มีไฟติ
ก็บ่ไฟมีแต่ถ้าน้องเอามา น้องก็บ่มาเทื่อ
เอามาเสียบใส่ดังค่อยนี่ มาเสียบใส่ดังค่อยก่อน อันลูกชิ้นเนี่ยคะ ไม้เท่าไหร่คะ
5 บาทค่ะ
ลูกชิ้นกับไม้ละ 5 บาท นี่มาซื้อกิน สุเจ้าอย่าเฮ็ดให้พ่อมันเมื่อย เชิญค่ะ
ร้านนี้ขายไม่แพงนะคะ
ร้านนี้ขายไม่แพงจ้า แม่ค้าเดี๋ยวสักบาทคะ
โอ้ย
แม่ค้าขายไม่ออกแล้วจ้า
แล้ว ลูกหนึ่ง ลูกสองแล้ว
แฮงประสบการณ์หลายแล้ววะ
ฮะ
เจ้าใส่หรือยังผงชูรสฮะ
ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วเนาะ
พี่บ่ซิมบ่คะ
เจ้าใส่สักบาทผงชูรสฮะ
โอ้ 5 บาท
โอ้ย พออยู่บ่ 5 บาท
เอามาซิมก่อนค่ะพี่
เอาซิมก่อนเด้อ ตักขึ้นมา โอ้ย เตะดังทั่ว
ๆ โอ้ ตำ โอ้ มีแต่อัน มีแต่แค่ตำข้าวปุ้นนะคะ
เออ เอาตำข้าวปุ้น นุ้ย บ่ใส่พริกเด้อค่ะ
ใส่พริกได้นะคะ
เอาแต่พริกผงก็ได้
ดองเอ้ย
ย่านบ่นัวเลยนะ บ่ใช่ปัญหา
ปีกไก่หมดแล้วบ่จ๊ะ
หมดละค่ะ
ฮะ อันนี้เดี๋ยวเขาจองมาแล้วติ
แม่นค่ะ เอาหมดแล้วค่ะ
มื้ออื่นจั่งมาซื้อเด้อลูกเด้อ จ้า
จ่องท้องเด้อ จ่องท้อง
จ้า มื้ออื่นจั่งมาจ้า เดี๋ยวนี้เอาไว้ให้หลายๆ จ้า
อันนี้แถมให้เด้อค่ะ
เดี๋ยวคอยไปกิน เพิ่นคิดไป 40 ก็ได้ แล้วแต่เพิ่น จะเอากี่บาท
โอเค
โอเคแล้วก็โอเค
ไปนะ
จ้า
หอมตำหูเด้
มาช้า หมดแล้วนะจ๊ะ จองหมดแล้วนะจ๊ะ มื้ออื่นจั่งกินเด้อ
4 โมงเช้ากูเริ่มเตรียมของ 5 โมงพอดีกูแล้ว
โทรมาจองก็ได้เด้อ เบอร์ เบอร์
บ่มี
โทรมาจอง
โอ้
เบอร์หนุ่ย
061
061
829 2635
829 2635 เด้อจ้ะ เจ๊หนุ่ยเต่างอย
น้อยมาแล้ว
ปิ้งไก่จะปิ้งละ 5 บาทนี่ ไม้ละ 5 บาทนี่พี่น้อง อย่าปิ้งให้มันฮ้อนแนมหน้า เมื่อย
เปลืองถ่าน
เปลืองถ่าน เสียบไม้นี่กับไม้แทงมือเด้อจ้ะเด้อ มาซื้อกิน 5 บาทนี่ เออ
กินปีกไก่เนี่ย
พอเครื่องปรุงแล้วก็หมดนั้นแล้ว เป็นเท่าไหร่คะของพี่หมายนะ รวม
นี้ 60 อันนี้ อ่ะ พอดี 100
โอเคค่ะ 100 บาท สิได้บ่มีเงินอีดองยืมก่อนได้แน่ มาก้อยจูบเจ้ามา
บ่ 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 บ่
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 100 บาทจ้ะ กลับแล้วนะจ๊ะ
จ้า ขอบคุณนะคะ
Thank you บายบาย บายบาย
กินแบบระมัดระวังหน่อยไหมเนาะ
มึงเอาจักเม็ดบอกกูมาเลย
100
มันน้อยทุ่งสัตว์นะมะ
เมือปะก่อนเด้อ